สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ถือโอกาสตอนเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่จะมีการ สวดมนต์ไหว้พระนี่ เอาช่วงเวลานี้แหละ ถึงแม้จะ ใช้เวลาเล็กน้อยก็ตาม ท่านจะสงสัยว่าผมมาโชว์ชงกาแฟใช่ไหม จริงๆผมก็มาชงนั่นแหละ แต่ผมอยากจะเล่าเพิ่มเติมก่อนจะสวดมนต์นะ คือ อยากจะเล่าประสบการณ์ว่า ผมเนี่ยอยากทำเรื่อง ธุรกรรม กับ Facebook มานานแล้วนะ หลายปีละ ประมาณสัก สี่ห้า ปีได้อะ แต่มันติดปัญหาว่าผมเนี่ยไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยี คือต้องยอมรับนะ ความรู้สมัยเมื่ออดีตน่ะ กับปัจจุบัน มันเรียนกันไม่ทันนะ ของผมนี่มันตกยุค แต่คนสมัยใหม่เนี่ย เด็กอนุบาลเพิ่งเกิดเนี่ยมันใช้โทรศัพท์ใช้เทคโนโลยี เก่งกว่าผมอีก เพราะฉะนั้นผมก็เลยติดอั้นอยู่ว่าทำยังไงจะ ทำธุรกรรมกับ Facebook นี้ได้ ก็มี ผู้นำเสนอว่าต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ว่าทุกคนก็หวังดีปรารถนาดี แต่ว่าไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะมันติดเงื่อนไขหลายอย่าง แต่ เมื่อไม่นานสักสองปีมานี่แหละ ก็เจอกันกับ ลูกศิษย์คือคุณเอ๋ คุณชวโรจน์ ชวโรจน์ศรีนาเนี่ยเขาเรียนจากโรงงานแล้วเขาก็ มาทำมาเจอกันที่ภูผาด่าง นะแล้ว เขาก็ช่วยมาทำเอาโทรศัพท์ผมมาจิ้มจิ้ม ตอนเริ่มสตาร์ทเนี่ยเมื่อสักประมาณ ปีหนึ่งมาเนี่ยสิบ นับดูแล้ว สิบเอ็ด เดือนกับ สิบเจ็ด วัน ในช่วง สิบเอ็ด เดือนกับ สิบเจ็ด วันนี้ ก็ เริ่มทำการทำธุรกรรมกับ Facebook เนี่ยไม่ได้แปลว่าสมัครปุ๊บ เขาจะให้เรา ใช้เครื่องไม้เครื่องมือเขาเลยนะ ไม่ใช่นะ เหตุผลเพราะว่า เราลองคิดดูนะ ถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัท แล้วเราอยากจะจ้างพนักงาน สักคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาทำงาน อันดับแรกเนี่ยเราต้องเช็คก่อนใช่ไหม ว่าเขามีความสามารถอะไร เช่นผมมีความสามผมอยาก เอ่อเป็นบริษัทก่อสร้าง ผมก็ต้องเช็คมันก่อนว่ามันตีตะปูคดไหม <laughs> หรือจะช่างก่ออิฐเนี่ยผมต้องถามว่าผสมปูนเป็นไหม แล้วก็ ใช้เกรียงมาก่อให้ดูสิ คือเอาของจริงเลยไม่ต้องเอาทฤษฎีมาพูด เฟซบุ๊กก็เหมือนกัน แต่ Facebook นี่มีข้อ ที่ต้องทดสอบพนักงานทดสอบความรู้พนักงานอยู่ ไม่ต่างกับบริษัททั่วไปนะ คือ บริษัททั่วไปเนี่ยเขาจะ บ่นเหลือเกินทุกวันนี้ ว่าพนักงานหนึ่ง ไม่ขยัน สองไม่ตรงเวลา ไม่ซื่อสัตย์ ไม่มีความรับผิดชอบ แล้วก็ไม่มีสมองคิด <laughs> อื่นๆ คำเหล่านี้นี่ คือคุณธรรมนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นใครล่ะ ถ้ามาสมัครงานกับผม ผมก็ต้องเช็คก่อนใช่ไหมว่ามีความสามารถอะไรนะ ผมไม่ตรวจความรู้นะ เพราะความรู้นั้นมันจะเปล่งออกมาอยู่ที่ความสามารถ พูดสั้นๆก็คือมันทำเป็นไหม มันเฮ็ดได้บ่หมอนี่ นี่ทำเป็น อันสอง มีความรับผิดชอบ คำว่าความรับผิดชอบก็คือคุณธรรม คือถ้าคนอีสานก็บอกว่าตื่นดึกลุกเช้า ตื่นแต่เช้าได้เก้าแนวยามเพิ่นว่าแนวนั้น ทีนี้ถ้ามีความสามารถ มีคุณธรรม ขยันเด้ซะ ขยัน ซื่อสัตย์ อดทน มีวินัย ตรงต่อเวลา มี วิสัยทัศน์ มีมนุษยสัมพันธ์ ข้อมูลเหล่านี้ ข้อความเหล่านี้นี่ ก็คือคำว่าคุณธรรมของพระพุทธเจ้าสอนใช่ไหม ถ้าเรามีคุณธรรมเนี่ย ทุกอย่างมันจะตามมาเองนะ งั้นถ้าเรามีความสามารถ มีคุณธรรม ความรู้ทำไมไม่จัด เพราะความรู้มันเป็นฐานของความสามารถไง ถ้าคุณรู้แล้วคุณทำไม่ได้ คุณจะรู้ไปทำอะไร รู้แล้วก็อยู่เฉยๆเลย ทุกวันนี้มีแต่รู้ได้ปริญญาแล้วทำไม่เป็น งั้นต้องรู้ แล้วก็ทำได้ งั้นผมเลยตัดความรู้ออกเลย เพราะมันเป็นพื้นฐานของคุณจะต้องเอามาสมัครกับ Facebook อยู่แล้วเนาะ แล้วบริษัทอื่นก็เหมือนกันนั่นแหละ งั้นคุณต้องมีความรู้ แต่ ไม่นับ ผมนับที่ความสามารถ ความสามารถแล้วก็นับคุณธรรม ความสามารถกับคุณธรรมนะ สำหรับผมนะ งั้นคุณธรรมข้อที่ต้องใช้ก็คือคุณต้องขยันอดทนเพื่อที่จะ ทำ แล้วคุณต้องหาความรู้นะ ทีนี้ความรู้ในการเป็น Facebook เนี่ยเป็น ครีเอเตอร์ ที่เขาว่า Create ก็คือสร้างสรรค์นะ การสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ คุณจะต้อง เป็นด้วยตัวของคุณเอง พูดง่ายๆว่าคุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง งั้นการที่เราจะเป็นผู้ที่มีความสามารถ มีความคิดสร้างสรรค์ มีไหวพริบปฏิภาณ คุณต้องหมั่นไปหาเพื่อนใช่ไหม คุณไปหาเพื่อนได้ ก็คือคุณรู้จักมนุษยสัมพันธ์ relationship พอมีมนุษยสัมพันธ์นะ คุณรู้จักแบ่งปันไหม พระพุทธเจ้าสอนเรื่องทานบารมีนะ เพื่อน เอ่อ ญาติผมคนหนึ่งเนี่ย เสี่ยหนุ่ยเป็นคนพูดนะ แค่กดไลค์ยังไม่กดให้เขานะ แสดงว่าจิตใจของเราเนี่ยไม่มีคำว่าทานบารมี งั้นการกดไลค์ การที่เราเข้าไปดูไปกดไลค์ไปคอมเมนต์เนี่ย มันเป็นเพียง การลงแรงเล็กๆน้อยๆนะ เราไม่ได้ไปตากแดดแบกไม้ บ้าน บ้านพูดอีสานว่าไม่ได้แบกไม้ไง่ขอน เหงื่อไม่ได้ออกอ่ะ อยู่ในบ้านก็กดส่งรูปไปเฉยๆ คอมเมนต์ไป โอ้ยสวยจังเลย โอ้ดีมากครับผมต้องการที่จะเรียนรู้ แล้วก็เราไปหาเพื่อนเยอะๆ มันก็เป็นของดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ผมเลยสรุปว่าการเป็นครีเอเตอร์เนี่ย ก็คือการปฏิบัติธรรม อยู่ในข้อเดียวเลย ผมคิดอย่างนี้นะ ครีเอเตอร์ คือการปฏิบัติธรรม งั้นการเป็นครีเอเตอร์ คือผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมก็คือผู้ที่ทำให้ตัวเองเป็นคนดี ใครจะเป็นคนบังคับให้ตัวเองเป็นคนดี ก็ตัวเองอ่ะเป็นคนรู้ ครีเอเตอร์ ต้องคิดทางบวก ถ้าคิดทางลบ มีไหม มีนะ มี มีผมเคยเห็น แต่ ระบบมันก็จะถูกผลักออกเองนะ เหมือนกันกับที่เขาบอกว่า ในทะเลเนี่ย จะซัดสาดสิ่งปฏิกูลขึ้นฝั่งเสมอ พระพุทธเจ้าเป็นคนสอนนะ งั้นการที่เราคิดทางบวกเนี่ย เราจะได้เพื่อนทางบวก ถ้าเราคิดทางลบเราจะถูกตัดออก แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นมาก ถ้ายุ่งให้ยุ่งทางบวก อย่ายุ่งทางลบ <laughs> ผมใช้เวลาอยู่หนึ่งปีสิบเอ็ดเดือน เอ่อ เอ่อ สิบเอ็ดเดือนกับ สิบเจ็ดวันนะ ก็ได้รับเชิญให้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือ ผมทำมาวันนี้เป็นวันที่เก้าแล้วนะเนี่ย วันที่เก้าในวัน วันพระนะเนี่ย ผมถูกอนุญาตให้ใช้ทำธุรกรรมร่วมกันวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม วันนี้วันที่ยี่สิบห้า เก้าวัน พอดีอ่ะวันเนี้ย ในเก้าวันเนี่ยมียอดเหรียญสะสมนะ รวมแล้วอยู่ ประมาณ ห้าเหรียญ กว่าๆยังไม่ถึงหกเหรียญ แต่ ที่ผมได้ดาวมาเมื่อตอนเริ่มต้นนะอีกแปดเหรียญนะ แปดเหรียญนี่เข้าบัญชีแล้วนะแต่ผมยังเข้าไปดูในบัญชีไม่เป็นก็ต้องศึกษาก็ต้องไปหาเทรนเนอร์ก็ต้องไปพ้นอาจารย์เอผมนั่นแหละเปลี่ยนกันเป็นลูกศิษย์นะ <laughs> เนี่ย สิบเอ็ดเดือนนี่มันเป็นการวัด ฝีมือของเรา ว่าเราเข้าเกณฑ์ไหม ถ้าเข้าเกณฑ์บริษัทเขาก็รับถ้าไม่เข้าเกณฑ์เราก็ต้องไปบริษัทใหม่แต่ถ้าเรามุ่งมั่นว่าจะเอาบริษัทนี้ เราก็ทุ่มเทเข้าไปทุ่มเทอย่างเดียวไม่พอนะต้องหมั่นฟังหมั่นดูหมั่นศึกษา แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมคิดว่า มันมีงานอะไร ที่ แค่ไป ถ่ายคลิปถ่ายรูป แล้วโพสต์ลงไป แล้วได้เงิน <laughs> คุณคุณเคยไปเดินป่ากับผมไหม คุณเคยไปหาเห็ดไปหาหน่อไม้ไปหาผักหวานแบบผมไปไหม คุณได้เคยไป แบกฟืนหา หว่านเหหาปลาเหมือนผมไปไหมผมทำตั้งแต่เด็กนะ นั้นมันเหนื่อยงานแบบนั้นแต่งานที่เรามาทำเนี่ย กดแล้วก็พูดและนำเสนอของที่ดีๆสาระของแต่ละคนน่ะมันมีไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะบางคนชอบตลกก็ไปทำตลกบางคนทำเป็นการท่องเที่ยวบางคนชอบไปเดินป่าบางคนชอบไปกินร้านอาหารบางคนชอบให้ความรู้ถ่ายทอดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ใครถนัดใครชอบนะครับ เล่าสู่ฟังอยากจะให้กำลังใจ สำหรับท่านใดที่คิดว่าตัวเองเนี่ยโอ้โห ท้อถอยจะจะไม่ผ่านแล้วหรือขี้เกียจแล้วไม่ไหวแล้ว ให้ให้คิดดูนะ หลายคนที่ ผมชื่นชอบมากเช่นคุณพี่คนหนึ่งที่เลี้ยงวัวนะก็ขึ้นมาหน้าเฟซผมประจำนะผมกดให้แกทุกครั้งแกบอกว่าแกน่ะเป็นคลิปที่เลี้ยงวัวแต่สำหรับผมนะผมไม่ได้ดูที่การศึกษาหรือว่าสูงว่าต่ำนะผมดูที่ความสามารถ มีเงินซื้อวัวมาเลี้ยงได้นี่โอ้เก่งเก่งกว่าผมอีกนะ ผมยกย่องคนเหล่านี้นะ มีบางคนเขาไปทำสวนแล้วเอาฟักทองเอาหมักอึหมักแตงมาโชว์ให้ดูในสวนเขาอันนี้ผมก็ชอบมากเลยนี่แหละ เขามีความสามารถเขาไม่ต้องไปเอากระดาษมาอ้างว่าเขามีความรู้แต่เขามีความสามารถเลยอย่างนี้ชอบมากผมชอบความสามารถ ผมไม่ชอบความรู้ที่รู้เฉยๆ เพราะมันไม่มีประโยชน์ ผมไม่ชอบคมในฝัก เพราะคมในฝักไม่ชักออกมาเชือด เดี๋ยวมีดเจ้าก็ไปเข้าขี้เมียงเป็นสนิม เพราะฉะนั้นถ้ามีคมต้องเอามาใช้ ผมคิดอย่างนั้นนะ นะ ผมขี้โมมานานไปสักหน่อย แก้วนี่ก็มีคนถวายมาว่า สมัยเกษียณดอกว่า เอ้า มากินกาแฟ ว่าแซ่บอยู่ กินแล้วก็จะไปสวดมนต์ ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ เอาไปฟังไว้ ถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ต้องฟัง ปัดทิ้งเลย เพราะว่ามันไม่ตรงกับจริตเรา แต่ถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์ตรงกับจริตของเรา ก็จะแชร์ไปก็ได้นะ หรือจะเข้ามาเป็นเพื่อนผมในเฟซก็ได้ ปกติผม เอ่อถ้ามีฟีลลิ่งผมก็จะวาดรูปนะ คือผมชอบทำอะไรที่เป็นแล้ว อย่างตอนนี้ผมว่าผมวาดรูปเป็นแล้วนะ แต่ว่าเป็นวาดรูปคนละสไตล์ งั้นพอผมวาดเป็นแล้วผมก็มักจะ ไม่อยากไปแรงเท่าไหร่ นี่รูปที่ผมวาดนะ มีอีกเยอะครับ มีประมาณร้อยกว่ารูปแหละวาดมาเลยขายไปด้วยก็มี <laughs> ถ้าใครชอบก็เข้ามาดู แล้วก็มาเป็นเพื่อนกัน เราก็ไปด้วยกัน แล้วก็ถ้ารูปได้ ถ้าเรื่องอะไรที่ไปด้วยกันไม่ได้ เราก็ไม่ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกัน เออ เราก็มีแค่นั้นเอง แต่ถ้าใครเป็นเพื่อนผมนะ โชคดีนะ หมาน เฮงเฮง โอเค พบกับท้าวไซย คำเลาะ เฮงเลาะ เฮงหล่อ ระเบอ เลิฟเลิฟนะคะ <laughs>